เอ่ม เอ่มอริน่ะ ต้องไปเล่นของเล่นนานแม่บอกว่า ยังไม่เล่นต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนถ้าไม่เสร็จแม่จะไม่ให้เล่น ถ้าเล่นของเล่นเสร็จจะทำการบ้านต่อแช่ ถ้าเธอทำการบ้านเธอจะมีปีกเยอะนะสามปีกเลยให้เล่นของเล่นเยอะแช่ แช่ แช่ เจอเจออะไรนะ เจอ จะเจาะฉีดยาไม่ร้องไห้ แต่ตอนนี้เป็นเพลงนะ ว่าว่าตื่นมา อาบน้ำก็กินข้าวให้หมดต้องไปฟิวเจอร์ไป ซื้อขนมหรือเสื้อ ไปเล่นของเล่นในบ้านก่อนก็ไม่ ดีจะ ทำกันบันก่อนแช่ไปฟิวเจอร์ว่าว่าไปฟิวเจอร์ก็ไป เที่ยวกันที่นั่ง ขับรถตูตูได้ได้ แต่แป๊บเดียวแต่แป๊บเดียว ต้องไปล้าง ต้องเขียนทำงานเยอะๆต้องเขียนน้ำจืดเยอะๆให้ตัวมันพี่ ออซัมอยากไปไหม อยากเป็นนางฟ้าก็ขึ้น ในท้องฟ้ามันแอบเห็นต้องมีท้องฟ้าและแม่ดาวนาวีที่เอ่ย